มาเที่ยวกับ New Isuzu V-Cross 4x4 ใน location unseen แบบนี้ ผมก็ไม่ลืมเก็บภาพสวยๆ ไว้เป็นความทรงจำแน่นอนครับ ถ่ายกับรถมุมไหนให้เท่ ผมมีเทคนิคดีๆ มาแชร์ มุมแรก ถ่ายกับด้านหน้ารถ โชว์ความเท่แบบเต็มๆ หรือจะถ่ายกับด้านข้างรถให้เห็นความโฉบเฉี่ยว อีกมุม ลองนั่งในรถด้วยท่าสบายๆ ดูเป็นธรรมชาติ หรือจะลองถ่ายภาพมุมกว้าง เน้นบรรยากาศสวยๆ แต่เอาจริงๆนะสำหรับผมรถคันนี้ถ่ายมุมไหนก็เท่ทุกมุมจริงๆ